สวัสดีครับ ผมนายศุภกร พึ่งบุญ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงธนเชียงรายไทยเยอรมัน ชื่อผลงานวิจัย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในด้านการพัฒนาทักษะการคิดเชิงตรรกะ เรื่องขั้นตอนการแก้ไขปัญหา Algorithm วิชาการเขียนโปรแกรมบนมาตรฐานเปิด โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับชั้น ปวช สามทับสาม สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงธนเชียงรายไทยเยอรมัน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองห้าหกสาม วัตถุประสงค์การวิจัย หนึ่ง เพื่อพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับเทคโนโลยีดิจิทัล สอง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน เรื่องขั้นตอนการแก้ไขปัญหา Algorithm สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนระดับชั้น ปวช สามทับสาม สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ที่มีต่อการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับเทคโนโลยีดิจิทัล กรอบแนวคิดการวิจัยนะครับ ตัวแปรต้นคือการพัฒนาทักษะการคิดเชิงตรรกะเรื่องขั้นตอนการแก้ไขปัญหา Algorithm นะครับ โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ตัวแปรตามนะครับ ประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ เรื่องการแก้ไขปัญหา Algorithm นะครับ แล้วก็ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะครับ ร่วมกับเทคโนโลยีดิจิทัล ประชากรนะครับ ประชากรคือนักเรียนระดับชั้น ปวช สามทับสาม นะครับ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ ที่เรียนการเขียนโปรแกรมบนมาตรฐานเปิดนะครับจำนวน สิบหก คนนะครับ กลุ่มตัวอย่างคือนักเรียนชั้น ปวช สามทับสาม สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ที่เรียนการเขียนโปรแกรมบนมาตรฐานเปิดทั้ง สิบหก คนนะครับ โดยใช้การคัดเลือกแบบมีจุดประสงค์เฉพาะเจาะจงนะครับ ผลการวิเคราะห์นะครับ ผลสัมฤทธิ์ของคะแนนทดสอบก่อนเรียนมีค่าเฉลี่ย x bar นะอยู่ที่ เก้าจุดห้าหก นะครับ ส่วนแบ่งเบนมาตรฐาน เอส ดี นะครับอยู่ที่ สองจุดห้าสอง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง นะครับ ผลสัมฤทธิ์ของคะแนนทดสอบหลังเรียนมีค่าเฉลี่ย x bar อยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์หก ส่วนค่าส่วนแบ่งเบนมาตรฐาน เอส ดี นะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดสามหนึ่ง นะครับ ตารางความพึงพอใจนะครับผลการวิเคราะห์ข้อมูลความพึงพอใจของนักเรียนจำนวน สิบหก คนในด้านต่างๆนะครับ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากนะครับ มีค่าเฉลี่ย x bar นะครับอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เอส ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เก้า นะครับ ตารางสำคัญนะครับเป็นตารางเปรียบเทียบนะครับคะแนน ก่อนเรียนนะครับ แล้วก็คะแนนทดสอบหลังเรียนนะครับ โดยค่าเฉลี่ยคะแนนก่อนเรียนเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดห้าหก คะแนนนะครับ ส่วนค่าเฉลี่ยคะแนนหลังเรียนเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์หก คะแนนนะครับ สรุปผลนะครับ ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องขั้นตอนการแก้ไขปัญหา Algorithm วิชาการเขียนโปรแกรมบนมาตรฐานเปิด ระดับชั้น ปวช สามทับสาม สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองห้าหกสาม วิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงธนเชียงราย ไทยเยอรมัน พบว่ามีผลการเรียนดีขึ้น และเกณฑ์คะแนนที่ ร้อยละเจ็ดสิบนะครับ ตามที่กำหนดไว้นะครับ สอง ความพึงพอใจของนักเรียนนะครับ ระดับชั้น ปวช สามทับสาม สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ นะครับ ที่มีต่อการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning พบว่ามีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ย X bar อยู่ที่ สี่จุดสี่ห้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เอส ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่งหก ครับ ข้อเสนอแนะนะครับ ควรมีการ วิจัยโดยการจัดการเรียนรู้ แบบเชิงรุกร่วมกับเทคนิคอื่นๆนะครับ เช่น การจัดการเรียนรู้แบบ สแตท นะครับ หรือว่าการจัดการเรียนรู้แบบ โฟร์แมต นะครับ หรือว่าการจัดการเรียนรู้แบบผังความคิดนะครับ สองก็คือควรเลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับพื้นฐาน ความรู้ที่แตกต่างกัน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ ในการเรียนนะครับทำให้ผู้เรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียนนะครับ กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ